ยายมาซื้อยังก่อน
ซื้อ
เฮ้ย
อุ้ยเอาเงินไหนจะลืมซื้อเจ้าของมา
นี่มา
อะอาย
ที่หลังบอกกับพี่น้องดีๆลูก
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
เออ กูจักซื้อหรอบัดนี้
ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาน้อยขอเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาว ชุมพวง
ชุม
ชุ่ม
ชอช้าง
ชอช้าง
โอ้
ชุมแม่ลูกชอช้างชุมพวง
ชุมพวง
เออสิมาซุ่มพวง มันออกเขียววองของเลย
มันก็ได้แขวว่างค่ะ
เป็นยังไง
แขวมันใหญ่เท่ากับจอบ ค่ะอีหลาน้อยขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุมสุขคนด้วยค่ะ
จ้า
พี่น้องคะอีหลาอาจสิยังบ่ทั่วบ่ถึงพี่น้องบันไดแต่ว่าอีหลาสิออกมาอีกอยู่เด้อค่ะ
เอ้า
จ้า
ลาเอาไม่อีกตัวมื่อนี้เขารับเรื่องบอกเอง
รับเรียนต่อ
ลำ
ออกช่วงรับเรื่องเป็นบ่ล่ะ
แม่ค่ะ
รับเรื่องไหนมือนี่
อิทธิพลคนสัวสาน้ำตาโสเพณีค่ะ
ว่าว่าสั้นเมน้ำตาโชเพนี่พนันเอาอุ้ยกะลีให้ดี
เออ
ร้านเบ้าซื้อเรื่องซื้อเจ้ากระยาอันเล่นแอคติ้งหลาย
กูขั้นตายกูหาต่ำมึง มึงจะเป็นเอาทุกดอกก็
คือว่ามีอะไรสดในวันอื่น
เอ่อพี่น้องไม่ต้องแปลกใจได้ค่ะเป็นอย่างที่หลานคือขี่โถไข่องลอง
เป็นไง
เออ
คือได้หนีขี่เวิร์ดเลยค่ะ ตอนนี้อีหลาปวดขี่ค่ะ ว่าสิไปของน้ำที่ยานุเขาค่ะเขาบักโดนบักโดนค่ะ
กีฬาเรื่องจังสีมันมาเป็นเรื่องมาบอกสู่คนฟัง โอเคบอ
มันก็อยากให้เพิ่นหูเลย พ่อพ่อแม่แม่คะ
เออ
อ่าพ่อพ่อแม่แม่ไปขอของน้ำที่ทางคุณเห็นสะพายอีหลาบ่ค่ะ
เป็นอย่างอ่ะ
เอาว่าจะ
อีหลาถอดทิ้งไว้หันอีหลาลืม
โอ้ยอย่าไปตัวติดตัวเด่นมันหลานกันได้เนาะกีฬา
ค่ะ
เมื่อนี้รับเรื่องอย่างก่อน
อิทธิพลคนสวยสาน้ำตาโสเพณีค่ะ
อิทธิพลคนสวดตาตาโซพิผู้ใดเป็นกะลีลูก
ยานุค่ะ
วะ พี่ยาฮะ
ย่าคะ วันนี้หนูจะเปิดตัวพ่อ
มันจะเปิดตัวพ่อ
แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าแม่แม่กับพ่อจะชอบฉายาพ่อไหม
ไอ้ก็ลองไป
อุ้ยลองอ่านดูหลังแยกกันอย่างฟัง
ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญพบกับพระเอกหนุ่มผู้หัวหลก
ไว้
นกพง
หัวโหลกพนัน
หัวหลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมีย
เออ
ปกติท่านขึ้นหนาบูเจ้า
บอกไอ้ลูก
หากันเลยไอรี่โอ
เออ
ไอรี่ของน้อง
ไอ้เล่นสุดเหรอ สุดๆให้เราอ่านจะบาทนะครับพอกันในช่วงรับเรื่องต่อกับทำนองขอนแก่นแล้วกันนะพี่น้องเนาะนะ
ขอบคุณค่ะ